ดีค่ะมา ชมอาหารโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนปอเปี๊ยะนะคะ แต่ไม่ได้ทอดเนาะราดโดยซอสมะเขือเทศนะคะ พี่น้องนี่ เป็นอาหารอิตาเลียนค่ะ ข้างในก็จะสอดไส้เป็นเป็น ผักขมนะคะ อันนี้ก็จะมีข้าวเสิร์ฟค่ะ อันนี้ก็ผัดไก่แบบสไตล์ฝรั่งนะคะ โรงเรียนอาหารหลายอย่างค่ะวันนี้พิเศษนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แกงปลาแซลมอนนะคะพี่น้องอันนี้เนาะคนมากไม่ได้ค่ะรอให้เขาเดี๋ยวมันไม่สวยเนาะ วันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นซุปนะคะซุป เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะบรอกโคลีบรอกโคลีนะคะอันนี้ อันนี้ฟาลาเฟลอันนี้เป็นอาหารเจค่ะพี่น้องเป็นผัก ปั้นเหมือนลูกชิ้นเนาะ อันนี้เราก็ผัด ผัดเห็ดกับ เอ่อ กะหล่ำพิเศษค่ะสวายโคลนะคะกะหล่ำหวานเนาะกะหล่ำแบบบ้านเราไม่มีเนาะ นะคะ วันนี้ เด็กกำลังมานะคะ พี่น้อง อาหารพิเศษเยอะค่ะวันนี้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอาหาร อันนี้เป็นยืนพื้นนะคะของของวันศุกร์นี้นะคะ แล้วมาดูผักค่ะ ผักเราวันนี้นะคะ พี่น้อง ผักเราวันนี้ค่ะนี่ค่ะ วันนี้มีห้าอย่างเหมือนกันเนาะ ผักสดเราสำหรับเด็กๆประจำของทุกวันเนาะ เราก็จะมีผักสดๆแบบนี้ แบบนี้นะคะพี่น้อง อาหารน่าทานมากแต่ละอย่างวันนี้ Det är bra mat, eller hur Ramo?
Jättebra idag, jättefint.
Idag. อืม นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักนะคะอัลฟาอันนี้เป็น มีไฟเบอร์สูงมากพี่น้องนี่ หาทานกันนะคะ ไฟเบอร์สุดยอดมาก ไฟเบอร์สูงกว่า ถั่วงอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยำผักรวมเนาะ ยำผักรวมนะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นยำยำถั่วงอกพี่น้องยำถั่วงอกเนาะ อันนี้ก็เป็นสลัดนะคะ เป็นอ่า อ่า ผักกาด ผักกาดห่อเนาะ เราก็ราดด้วย ครีมอร่อย อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศตากแห้งค่ะ แล้วก็จะมี ชีสแบบนี้นะคะ พี่น้องชีสชีส อันนี้ก็จะเป็นหอมดองเนาะ หอมดองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ครีมกระเทียม อันนี้ก็จะเป็น ครีม น่าจะเป็นมายองเนสนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดเราเนาะ ก็จะเผ็ดนิดนึงเนาะ อาหารโดยรวมนะคะ วันนี้น่าทานมาก วันนี้วันศุกร์นะคะ ผักสดของเรานะคะพี่น้องผักยำต่างๆเนาะ เสียงเด็กจอแจ อันนี้ก็ในตู้นะคะ พี่น้องรอเสิร์ฟเนาะ หมดแล้วเราก็จะเปลี่ยนเสิร์ฟนะคะ เลือดหมูพุดดิ้งนะคะ เลือดหมูพุดดิ้งค่ะ อันนี้ก็มันฝรั่ง อบนะคะ มันฝรั่งอบนะคะพี่น้อง นี่มันฝรั่งอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แอปเปิลกับหอมใหญ่ผัดนะคะ แอปเปิลนะคะ อันนี้ก็เป็นอบวันนี้อาหารโรงเรียนวันนี้นะคะ พี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ อาหารโรงเรียนวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแยมนะคะ นี่ค่ะแยมเนาะ นี่ก็จะเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น อันนี้ก็ฮอทดอกไก่ อันนี้ก็เป็นแครอทนะคะโขดเนาะ สลัด อันนี้ก็ถั่วนะคะ โปรตีนจากถั่ว อันนี้จะเป็นน้ำสลัดนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ส้มนะคะ เป็นส้มเนาะ น้ำสลัดส้มนะคะ อันนี้น้ำสลัดไก่กับ พริก นี่ก็โยเกิร์ต โยเกิร์ต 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 นี่ก็แครอทผสม นี่ค่ะ ซัมบัล อันนี้พิซซ่าสลัดนะคะ นี่ พิซซ่าสลัดเราวันนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะพี่น้อง นี่นะคะ มามาทานข้าวด้วยกันนะคะ เป็นน้องเป็นอาหารเที่ยงเนาะ Fem, sex, åtta. นี่ แอปเปิลผัดนะคะ พี่น้องแอปเปิลผัด อันนี้ก็จะเป็นอบนะคะ เป็นอบค่ะพี่น้องอบค่ะ อร่อยมาก มามามาอันนี้ แกงไก่แกงไก่นะคะพี่น้อง แกงไก่แกงไก่แกงไก่ มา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 